ครับ สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับเพจ Honda Certified Used Car นะครับ รถใช้แล้วคุณภาพดีนะครับ รถสวยไมล์น้อยครับ ครับ วันนี้เล็กขออนุญาตรีวิวนะครับ เป็นตัว Honda Accord นะครับ สองจุดสี่ นะครับ EL NAVI นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ลูกค้าครับ ตัวนี้ Full Option เลยนะครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ ลูกค้า สภาพสวยมากครับ เป็นรถสีขาวนะครับ ครับ เดี๋ยวเล็กพาดูรอบๆคันนะครับ ตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ไฟเป็นไฟ daylight แล้วนะครับ สภาพสวยเลยครับ มาพร้อม LaneWatch ด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเล็กพาไปชมนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ เป็นเครื่อง Earth Dream แล้วนะครับ ตัวนี้ ครับ ยางใหม่อยู่นะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ ดอกยางเต็มเลยครับ ใช้งานได้ประมาณ สองสาม ปีครับ ลูกค้าครับ ครับ มาพร้อมระบบ LaneWatch นะครับ กล้องมองมุมอับนะครับ ครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับ รุ่นนี้นะครับ รองรับน้ำมัน เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วนะครับ ลูกค้าครับ สภาพโดยรวมสวยมากครับ ผ่านการตรวจเช็คระบบเครื่องระบบเกียร์ครับ ระบบช่วงล่างเรียบร้อยนะครับ ครับ อ่า เดี๋ยวมาดูห้องสัมภาระท้ายนะครับ อ่า ห้องสัมภาระท้ายสะอาดนะครับ กว้างครับ ใส่ของได้เยอะครับลูกค้า ครับ ครับ มาดูภายในนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำ ภายในสะอาดมากครับ อ่ะ สวยเลยครับลูกค้า อ่า มาดูด้านหน้านะครับ มี memory เบาะมาแล้วครับ ภายในสะอาดนะครับ อ่า มาพร้อม LaneWatch นะครับ full option เลยครับคันนี้ครับ ครับ มาพร้อมม่านไฟฟ้าข้างหลังนะครับ ครับ ปุ่มทุกปุ่มนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นนะครับ ลูกค้าครับ ผ่านการตรวจเช็คเรียบร้อยครับ อ่า มาพร้อมระบบ Navi นะครับ Navi นำทางนะครับ อ่า มาดูกล้องหลังนะครับ อ่า กล้องหลังชัดมากนะครับ ลูกค้ามีสามระดับนะครับ เราสามารถปรับดูได้ครับ ครับ สะดวกสบายครับตัวนี้ครับ ใครมองหาอยู่นะครับ อ่า เล็กแนะนำเข้ามาชมรถได้เลยครับ ครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มาพร้อม Paddle Shift นะครับ อ่า มาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบหก กิโลครับ ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับ ลูกค้าครับ สภาพโดยรวมนี่สวยมากเลยครับคันนี้ครับ อ่า เข้ามาชมรถก่อนได้ครับ อยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เป็นโชว์รูม Honda เลยครับ เข้ามาติดต่อเล็กได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ เดี๋ยวเล็กมีอะไรแถม อ่า มีของแถมให้นะครับ ลูกค้าครับ ถ้ายังไงเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ถ้ามีรถเข้าใหม่สวยๆ เล็กมารีวิวให้ลูกค้าชมอีกรอบนะครับ ครับ สวัสดีครับ